ทีนี้มาดูเรื่องนี้อันอันนี้คือข่าวจาก ดี เอส ไอ มาดูข่าวจากพี่น้องประชาชนนี่คือคนที่อยู่ใน เจ เจ มอลล์ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม วันที่แผ่นดินไหว และเขารู้สึกว่าเพราะความที่ว่า เจ เจ มอลล์ เนี่ยขายของเก่าขายเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับเสื้อผ้าอะไรต่างๆต้นไม้อะไรต่างๆก็จะมีโซนหนึ่งที่เป็นโซนที่ขายของเก่ามันจะเป็นโซนที่แบบมันสั่นกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งอ่ะ
อืม อ่าอ่า
chandelier มันสั่นอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่รถสิบล้อวิ่งผ่านแล้วมันตึกโยกแล้วเว้ย
อ่า
มันแผ่นดินไหวแล้ว
อ่า
กราฟเนี่ยซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์บ้านเลขที่ห้า เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ดังมากเลยอ่ะเขาขายของเครื่องรางของขลังของเขาเนี่ยเครื่องบูเชิงบูชาอยู่ในนั้น
อืม
กราฟเนี่ยก็พาผู้คนบอกวิ่ง หนีออกมาเถอะเพราะที่สติดีที่สุด กราฟเนี่ยก็พาวิ่งออกมาบอกว่าไอ้ตรงข้างนอกเนี่ยมันต้องอยู่ที่โล่ง
อืม
พอวิ่งออกไปที่โล่งปุ๊บกราฟออกไปเจอที่โล่งก็คือเป็นที่ระหว่างตึก เจ เจ มอลล์ กับสตงซึ่งวิ่งวิ่งวิ่งออกไปสักพักหนึ่งกราฟก็เห็นว่าตึกมันล้มถล่มลงมาแบ้บแบบพรึบอย่างนี้
โอ
แล้วก็เห็นคนเนี่ย ถูกหนีบกับตาตัวเอง แล้วคือในระหว่างนั้นก็เห็นแบบมันมันเสียงมันดังลั่นก่อนกราฟบอกเสียงมันดังลั่นก่อนมัน
อืม
แป๊ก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 แล้วก็ร่วงกันลงมาตอนมันแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยคนวิ่งกรูกันออกไป ขณะที่พวกเขาเนี่ยอยู่ตรงกลาง
อืม
ดีว่ามันไม่โค่นลงมาอย่างนี้ไงมันถล่มไปอย่างนี้ดังนั้นเขาจึงเห็นการหนีบทั้งหมด
มันยุบในแนวดิ่งเลยอย่างนั้นนะนะอ่า
เขาฝันร้ายมาอยู่หลายวันเลยนะ
อ่า
until now until now การได้เห็นกับตาเออเห็นกับตาตัวเองว่าคนที่ยังออกมาไม่ไม่ได้เนี่ยอยู่ในนั้นกราฟก็เลยเป็นจิตอาสาเขาจะเขาขายของ เจ เจ มอลล์ ไงเขาไปที่ร้านค้าเขาแล้วเขาไปเป็นจิตอาสาไปช่วยปนัดดาที่วันที่เขาซื้อแตงโมอ่ะไปคนกินไปจิตอาสาช่วยเหลือคนนู่นนั่นนี่โน่นแบบไม่เอาหน้าเอาตาเพราะเขาไม่ใช่จอมพลังไงเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นอ่า
อ่า อ่าเอออ่า
ทีนี้กราฟก็มานั่งยืนดูการการรื้อถอนหลังจากที่ไม่มีสัญญาณชีพใดๆแล้วเขาก็เริ่มตะกุยอ่ะเอาเครื่องจักรหนักอ่ะมารื้อมาตักขึ้นรถตักขึ้นรถแล้ววิ่งออกไปตักขึ้นรถแล้ววิ่งออกไปเขาก็ตั้งคำถามว่า ถ้าในนั้นเนี่ยมันมีผู้คนติดอยู่ไปได้ด้วยมันมีไหมเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าเต็นท์ของการจอมพลังเนี่ย มันไปบังอะไรเขาสักอย่างก็ไม่รู้เต็นท์เนี่ยก็ถูกขยับไปแล้วนะเต็นท์ที่นายกไปอ่ะถูกนี่นายกไม่ได้ไปเลยนะถูกขยับไปยังมีญาติคนที่มารออยู่เช่นพี่น้องสองคนพ่อแม่ทำงานอยู่โครงการนี้
อืม
เป็นอยู่ในเนี้ย ยังไม่ได้ออกมาเลย
โอ้
พี่น้องสองคนมาจากต่างจังหวัดยังนอนรออยู่ในในนี้อยู่เลยก็ยังกินข้าวก็ร่วมกับตันยูข้าวอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนอนรอคอยอย่างแบบจนกระทั่งเหลือสองชั้นแล้วอะ จากสามสิบชั้นอะเหลือสองชั้นแล้วยังไม่เห็นพ่อแม่เลย
อ่า
และมีบางคนเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เลยว่าเป็นใครเพราะกราฟเลยบอกว่า เห็นกับตาเลยขุดออกมาเนี่ยมีแขนหนึ่งแขน
โอ้
มีขาหนึ่งข้าง หรือเจอแต่ศีรษะ คืออวัยวะเนี่ยมันคือนึกออกไหม
ทับมีแบนหมดอ่า
ใช่ ใช่กระจายหมดเลยอ่ะ ดังนั้นจึงต้องเก็บชิ้นส่วนเหล่านี้เขาก็เก็บเงินแล้วตรวจ ดี เอ็น เอไง
อืมพิสูจน์อัตลักษณ์อืม
ใช่พิสูจน์อัตลักษณ์กันตอนนี้คนที่อยู่ในเต็นท์เนี่ยเขาก็เอาไปเก็บ ดี เอ็น เอ หมดแล้วแล้วก็รอว่าได้ชิ้นไหนมาพิสูจน์อัตลักษณ์ว่าแมทช์กับใครก็เป็นของคนนั้นก็เอาไปทำบุญน่ะนะคะ
ตรงกับใครอ่า
ทีนี้ปรากฏว่าสถานการณ์ที่ที่ ดี เอส ไอ เนี่ย เราก็ถามว่ากราฟแล้วแล้วผู้ว่าชัชชาติที่ไปนั่งนั่งดูทั้งวันทั้งคืนเลยอะไรไม่มี
อืม
ที่ไหน ผมยังไม่รู้เลยว่าคดีนี้ไอ้สตงเนี่ยมันไปถึงไหนและบ้านเมืองบ้านเมืองเราเนี่ยจะพาคดีนี้ไปถึงตรงนั้นได้ไหม ว่าใครเนี่ยมันมันแนวคิดเนี่ยมันเริ่มต้นจากไหนใช้งบประมาณแพงขนาดนี้ได้ยังไงซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้แพงขนาดนี้ได้ไงมันทุจริตคอร์รัปชันทั้งตึกสตง
อืม
มันพังลงมาเพียงแค่ตึกเดียว จากที่ earthquake เนี่ย
อ่า
เขาสั่นกันหมดทั้งกรุงเทพอ่ะมันเป็นตึกเดียวเท่านั้นมันไม่มีเพื่อนพังด้วยเลยไงมันเป็นตึกเดียวแล้วมันเดิน
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปโทษแผ่นดินไหวอย่างเดียวไม่ได้แล้วเออ
มึงนั้นเป็นสตงด้วยเพราะมึงก็เปลี่ยนสเปคหมดจากในสำนวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาพี่พี่ไปถามเพื่อนหกสิบ
เออ
ปองลิฟต์อ่ะซึ่งมันเป็นคอคอของตึกเนี่ยจากหกสิบ
อ่า
มันลดเหลือสามสิบ
เหลือยี่สิบห้า
แล้วมันเหลือยี่สิบห้า มันจะเหลือเหรอ มึงนี่ชั่วจริงๆเลยนะ
ไอ้ไอ้คนที่ยอมให้
ให้ลด
ปรับลดแบบอย่างเงี้ย
คนเซ็นไง
อ่า
ใครต้องไปเอามันมาถูกไหมล่ะใช่ไหมทีนี้ปรากฏว่า เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี้ย บ้านเมืองเราเนี่ยเศรษฐกิจมันยอบแยบมากท่านผู้ชม ไอ้หมื่นบาทเนี่ยที่เรากู้มาเนี่ยจ่ายไปสองรอบแล้วเนี่ยเราต้องเราต้องคืนเขานะ เราต้องเอาภาษีเราเนี่ยไปคืนนะแล้วตอนเนี้ยไอ้เงินที่จะต้องไปจ่าย ที่เสียหายจากจำนำข้าวเนี่ยเธอรู้หรือเปล่าว่า เดี๋ยวต้องถามพี่ชัย มกราจ่ายยัง
อืม
กุมภาจ่ายยังมันต้องจ่ายทุกเดือน
ใช่
มีนาจ่ายยังแต่เมษาเนี่ยที่แน่ๆที่รู้ว่าคือยังไม่ได้จ่าย เมษาเนี่ยยังไม่ได้จ่าย
ก็ไปเอาเงินที่เขาตั้งงบสำหรับจ่ายเนี่ย
เอามาแจกหมื่นบาทเพื่อเอาหน้าเอาคะแนนเสียงของตัวเอง
นี่ไง ที่วันก่อนพี่สมชายกับคณะไปทนายนกเขาไปยื่นเรื่องนี้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบ่สี่แล้ว
ใช
ผมเป็นเมื่อวันก่อนไปนั่งดูเฮ้ย เขาเขียนตรงๆเขียนชัดๆไม่ต้องแทบไม่ต้องตีความเลยนะว่า สสหรือครมหรือกรรมาธิการเนี่ยสามารถที่จะปรับลดตรงนู้นตรงนี้ได้ยกเว้น อันนี้แหละ
อืม
เงินที่ งบประจำที่จะต้อง ถูกตั้งไว้สำหรับการชำระหนี้เงินต้นหรือหนี้ดอกเบี้ยโอ้นี่นี่จะเป็นจุดตายของรัฐบาล
อืม ใช่ใช่ทีนี้ก็ปรากฏว่า
เออ
ขนาดนี้เศรษฐกิจเรามันไม่ดีเลย แล้วคนจีนก็ไม่มาเที่ยวเรามาฝรั่งก็ไม่มาเที่ยวเราเยอะเพราะเศรษฐกิจเขาก็ไม่ดีใช่ไหมอเมริกาก็ไม่ดีแคนาดาก็ไม่ดียุโรปก็ยิ่งแย่ใหญ่ เราจะเราจะไปมุ่งหวังเอาเอาการท่องเที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันต้องมีอย่างอื่นด้วยจะชวนใครมาลงทุนก็ได้แต่โม้ไปวันวันหนึ่งแล้วก็ยังเรื่องกำแพงภาษีที่เราไม่มีปัญญาที่จะไปแก้ไขอีก
อืม
ขอให้ดูตรงนี้กราฟเนี่ยนะคะ เขาอยู่ใน เจ เจ Mall ที่เคยคึกคักกันนะสภาพดูนี้ตามภาพเลยนะคะ ภาพ เจ เจ Mall นะคะ ฟีดูอ่าเนี่ยค่ะ กราฟบอกว่านี่เป็นภาพเมื่อวานนะคะพี่ปอง เอาภาพแรกก่อนนะคะภาพที่หนึ่งก่อนนะคะภาพพี่กราฟก่อน เรียงตามนี้เลยค่ะเรียงตามที่เห็นนี่เลยค่ะนี่คือกราฟโปรดิวเซอร์บ้านเลขที่ห้านะคะ อ่าถัดไปภาพที่หนึ่งคือภาพภาพเมื่อวานนี้จากที่เกิดเหตุ นี่ค่ะ เราเหลือสองชั้นแล้วนะคะ
โอ้เหลือเหลือไม่เท่าไหร่แล้วอ่าอ่า
เหลือสองชั้นแล้วนะคะเพื่อจะเทียบจากข้างๆอ่ะเนาะเหลือสองชั้นสองชั้นซึ่งใช้เงินไป
อ่า
สองพัน กว่าล้านอ่ะนะ
โอ
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเต็มไปหมด
้
นะคะถัดมาเป็นภาพมุมกว้าง อ่านี่คือภาพมุมกว้างให้เห็นแล้วว่ายังมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ในบริเวณไซต์งานนะคะถัดมาเข้าไปในตึก เจ เจ มอลล์ ค่ะ คุณกราฟบอกว่านี่เป็นเมื่อวานนี้พี่ปอง ถ้าถ้าเราเห็นอยู่ตรงนี้ก่อนนะไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนนะ ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอันนี้คือที่ทางที่เขาวิ่งออกอะนะคะเขาบอกในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยร่างที่พบเนี่ยเขาบอกว่ามันแห้งเหมือนตอไม้ ถูกกระแทกขาดเป็นชิ้นส่วน ส่วนใหญ่ที่เจอเป็นชิ้นส่วน คงอยู่ด้านล่างๆสุดจะเจอมากที่สุด คงถูกกระแทกแล้วทับกันลงมา เดินไปดูตรงจุดพักคอยยังมีญาติรอร่างอยู่ขอภาวนาให้เจอ กลัวว่าบางร่างบางชิ้นส่วนถูกตักไปกับเศษปูน อันนี้ถ่ายจากจุดที่วิ่งออกมาบนสะพานลอยวันนั้นคะแนนด้วยสายตากองน่าจะเหลืออยู่ สองสาม ชั้น และนี่เป็นห้าง เจ เจ มอลล์ ตอน สิบเจ็ดนาฬิกา โปรโปรโปรสงัดจัดทั่วไทย
โฮโปสงัดนะเออ
โปรสงัดจัดทั่วไทยศูนย์การค้าสงบสงัดเงียบพลาซ่า ขนาดเอาของกินมาดึงแล้ว คุยกับร้านข้าวแกงดังๆหลายเจ้าจากแต่ก่อนมีกำไรมีเงินมีทองตอนนี้เป็นหนี้นอกระบบแล้ว ชั่วโมงทองของร้านข้าวแกงคือเที่ยงพนักงานออฟฟิศกลับต้องรีบตักใส่ถุงลดราคาไม่งั้นเททิ้ง
โอ้โห
ตัดไปดูอีกภาพหนึ่งของ เจ เจ มอลล์ มุมกว้างค่ะ เจ เจ มอลล์ นะคะเงียบสงัด
ปกติวันอาทิตย์นี่เขาต้องคึกคักนะเออเสาร์อาทิตย์นี่ต้องคึกคักนะ
เสาร์โอไม่ได้เลยเสาร์ที่นี่ ภาพมุมสูงนี่แหละค่ะ
อ๋อ
เงียบหมดเลย
โอ้โห
เงียบหมดเลย สิบเจ็ดนาฬิกาปกตินี่เสาร์อาทิตย์เนี่ยแบบโอ้โห
อ๋อ เออผมเคยไปเดินอยู่ก็ปกติก็คนคึกคักใช้ได้แหละ
ใช่ใช่
อ่า
คือก่อนแผ่นดินไหวเนี่ยก็เริ่มเงียบแล้วหลังแผ่นดินไหวนี่เงียบมากเลยเงียบมาก
อ่า
จนกระทั่งแบบผู้คนเนี่ยแบบว่านั่งคอตกกันแล้วอะ
โอ้น่าเห็นใจ
คือเปิดมาไม่มีใครเดินเลยแม้แต่คนเดียวเมื่อก่อนคนจีนเต็มเลยนะฮะ
ผู้ค้า อืม
ห้างนี้คนจีนเต็มเลยซื้อของกันจอกแจ๊กจอแจเลยขายของกันแบบ
เออมันจะมีโซนขายของเก่าอ่ะ
เอ
พวกที่เขาเล่นของเก่าเขาจะไปเดินกันเยอะ
อ พี่พี่อาจจะไปเดินโซนนั้นก็จะมีโอ้โหข้าวของเต็มไปหมดเลยนะในเจเจมอเนี่ยนะ ร้านรวงเออของกินของใช้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะตอนนี้คือเงียบไปหมดเลยและทุกที่ก็เงียบหมดพี่ก็ไปดูวันนั้นพี่ไปดูรายการในในในออนไลน์นี่แหละค่ะ คือเป็นกลุ่มพวกทำอาหารน่ะ
อืม
เขาบอกตอนนี้ร้านอาหารเนี่ยนะคะ คนเนี่ยลดลงมาร้านอาหารทั่วไปเลยนะแบบกลางๆแบบร้านกลางๆแบบที่มันสุกแล้วไปนั่งชิวๆเนี่ยคนกินอาหารลดลงมาเนี่ยคือลดไปเลยเนี่ยสองในสาม
อืม โอ้โห
คือจากที่มาทุกศุกร์สองศุกร์มาที
อืม
คราวนี้เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งอืม
เขากำลังกลัวเลยว่ามันจะเป็นสามเดือนครั้งแล้วคือมันหายไปสองส่วนในสามส่วนอะ
อืม
หายไปคือจากร้านสมมุติร้านมีสี่สิบโต๊ะเนี่ยหายไปเลยสามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบโต๊ะ
อ่า
เออมีเหลือเพียงสิบโต๊ะกระจัดกระจายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือร้านอาหารเราจะเห็นได้เลยว่าคือคนเริ่มไม่ใช้ของฟุ่มเฟือยไงฮะ แบบมันหายไปเลยเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยอ่ะมันไม่มีเงินใหม่ๆเข้ามาคนก็ไม่กินใช่ไหมอันที่หนึ่ง
อืม
ดูที่ร้านอาหารสองคือดูที่เนี่ยเจเจมอเนี่ยพวกสินค้าฟุ่มเฟือย
อืม
ใช่ไหมสินค้าฟุ่มเฟือยอะนะแบบที่เราอยากได้เนี่ยหายไปเลยแล้วไปดูแพลตินัมไปดูประตูน้ำ ก็ก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนเดิมอืม
ฮะ คือเอาเอาตรงๆเนี่ยพูดแบบไม่ได้โจมตีกันนะ
นี่ อืม
ไม่เห็นมีอะไรใหม่ๆนะกับตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐามาเลยนะ
ใช่
มีแต่ไปคุยกับโอ๊ตไปคุยตอนไปเนี่ยอึกกระทึกไงเขาเรียกตอนไปเหมือนเหมือนไก่จะบินตอนมาเหมือนหาจะกินอ่ะ
อืม อ่า
เออไม่มีอะไรเลยเดี๋ยว Google มาเดี๋ยวไอ้นู้นไอ้นี่มา
ใช่ ใช่ใช่ไม่มี
เขามาเลยมาเลยไปมาเลเซียไปเวียดนามกันหมดแล้ว
อืม ใช่ใช่